มันกัดอะไรของมัน อุ้ยโดนแล้วครับ ปั๊บ อยู่ว่าเอาเรียบร้อย
เฮ้ยมันมีหลายตัวอยู่ว่ะออฟ
ฮะ
มันมีหลายตัว อันนี้ตัวเล็ก มันไม่ใช่ตัวนั้นน่ะ
ฮะ
ตัวนั้นมันใหญ่กว่านี้เยอะอะ
มันตื่นไปแล้วมั้ง
ไอตัวนั้นมันใหญ่กว่านี้เยอะอะ
นี่ครับเป็น กบยางนะครับกบยางแก้คัน
สีดำครับ
โอเคนะครับกบยางแก้คันนะครับสีดำ ปลามันลอยอยู่นะครับฝนตกแล้วปลามันลอยชายหญ้านะครับเรียบร้อยครับผมส่งเหยื่อยางเข้าไป
สุดยอดครับ <laughs>